ไชน่าทาวน์เนาะวันนี้ก็คือ ใหม่ขายด้วยถุงละสิบดอลค่ะ
Yeah.
ตก
It's expensive.
ไทยสลัดก็ดีดีเป็น
Oh, really?
ชุดหนึ่ง เราไม่เคยกินแหนมเนืองสักทีตั้งแต่เกิดมาวันนี้เรา
There's Chinatown in there, babe.
โค้ช บรรยากาศที่ Sydney ค่ะ คนเยอะตรงที่เราอยู่นี่เป็น ฝั่งไชน่าทาวน์เนาะเราจะวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวกันค่ะ ร้านสตาร์บัคที่ไชน่าทาวน์ใหญ่มาก
Yeah, Thai town.
เอาฝั่งนั้น Thai town เหรออ่ะฝั่งตรงนี้เป็น Thai town ทุกคนค่ะ เราไม่รู้ว่าฝั่งนี้เป็น Thai town ฝั่งด้านนี้เป็นไชน่าทาวน์ อ่าคุณสามีกับเซนาไปซื้อ hot drink ในนั้นเนาะเซนาไปซื้อ กาแฟแอร์ ช็อกโกแลตเย็นมั้ง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarlena Aus ส่วนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Sydney แล้วค่ะ เราพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ Chinatown เนาะวันนี้ก็คือ ไม่มีอะไรทำเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เราก็เลยมาเที่ยวที่ Chinatown กันเนาะตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณที่ Chinatown เลยเนาะรอคุณสามีกับเซนาไปซื้อเครื่องดื่มที่ ร้านนี้ก่อน แล้วเราก็จะออกเดินทางพาทุกคนไปดูที่ Market City กัน บริเวณภายในร้าน สวยเนาะคนก็เยอะมาก Say, what are you waiting for?
Hot chocolate at Starbucks.
And Daddy's going to have, tell them that Daddy's going to have the marshmallow.
เขาบอกว่า เขาสั่ง
No, I'm having the marshmallow.
hot chocolate ที่ร้าน Starbucks ค่ะ What your Starbucks chocolate drink say?
Good, and it's not hot.
อ่ะนี่ค่ะเรามาถึงแล้วที่ที่เราจะพาทุกคนไปเดินกันก็คือ Market City ตึกสีแดงนี่เลยเป็นตึกแบบยาวไปเลยนู่นคือตึก Market City หมดเลยเนาะบริเวณภายในเขามีร้านขายพวกอ่าอ่าผลไม้ด้วยนะมาแล้วเราเข้ามาอยู่บริเวณภายใน Market City แล้วเนาะของขายก็จะเยอะมากแล้วก็ของราคาดีด้วยค่ะ ชุดเด็กเนี่ยร้านของแบบประมาณเนี้ยของตกแต่งบ้านอะไรประมาณเนี้ยของโชคมงคลเราชอบมาก ร้านขายกระเป๋าเห็นไหมราคาดีมากกระเป๋าลากราคาสิบสามดอลลาร์เองฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นพวกดอกไม้ผูกโบทั้งหลายแหล่กิฟหนีบผมอร่อยนะไอศครีมเสื้อเด็กทุกคนตัวละเจ็ดดอลลาร์ ชุดทำงานก็มี โซนนี้เป็นชุดชุดทำงาน ดอกไม้ มีแต่สวยๆทั้งนั้น มาค่ะแม่แวะมาฝั่งทางด้านนี้บ้างเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนขายพวกผักผลไม้ซึ่งก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเนาะพวก มีทุเรียนขายด้วยทุกคนเรามาเจอทุเรียน โลละสิบเจ็ดเก้าเก้าเอ๊บอกอยากได้ว่างั้น
Dad?
อุ้ยดูนี่ลูกพลับลูกใหญ่ๆราคาก็ค่อนข้างแพงอยู่นะ ลูกใหญ่มาก มีเชอร์รี่ขายด้วยเชอร์รี่ก็ใหญ่ข้างเชอร์รี่ก็มีลำไยสวยจริงๆเลย รอบๆข้างก็ผักเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มาต่อกันตรงนี้ต่อเนาะฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งขายพวกเสื้อผ้า ซึ่งเสื้อผ้าที่เราเห็นกันตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าสไตล์แบบเซ็กซี่เซ็กซี่ชุดนอนเซ็กซี่อะไรประมาณนี้เนาะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย นี่ตรงนี้จะเป็นไชน่าทาวน์ที่แบบเป็นโลโก้เราเห็นชัดเจนฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเป็นอาหารคนจีนอ่ะเนาะเรามาทุกคนมาตรงนี้คือบ่อยมาก วันนี้เราก็มากันอีกแล้วเราออกจาก Market City แล้วเราก็มาฝั่งด้านนี้เลยค่ะ และแล้วเราสามคนแม่ลูกก็แวะมาที่ร้านขายของเล่นค่ะ ร้านขายของเล่น ร้านนี้ก็คือใหญ่มากมีประมาณสามชั้นนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเห็นไหมของบริเวณนี้ก็จะเป็นพวกกิ๊บหนีบผมลงไปชั้นล่างค่ะ ชั้นสองตรงนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋าพวกเนี่ยอะไรเยอะแยะมากมายลงมาอีกชั้นหนึ่งชั้นที่สามค่ะ ก็จะเป็นพวกของเล่นตุ๊กตาอะไรเงี้ยนะก็คือของเยอะมากตุ๊กตาตัวใหญ่ๆตัวน่ารักน่ารัก มีถุงเท้ามีอะไรอะของเกี่ยวกับเด็กนี่ก็คือเยอะมาก ถ้าใครมาร้านนี้ก็คือน่าจะต้องได้ของกลับบ้านนะเนาะฝั่งด้านนี้ก็เป็นกระเป๋าเห็นไหมมีแต่ลายน่ารักน่ารักทั้งนั้น ฝั่งด้านนี้ก็ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆเลยค่ะ หมอนรองคอก็มีนะตุ๊กตาหมีมีแต่ตัวน่ารักน่ารักตัวใหญ่มากเลยนะ ฝั่งด้านนี้ก็ตุ๊กตาตัวเล็กๆ ถุงเท้า พอออกจากไชน่าทาวน์เราก็มาต่อกันที่ Thai town ค่ะ เราจะมาหาซื้อพวกอาหารไทยหรือของที่เกี่ยวกับคนไทยเนาะพอเราเดินเข้ามาตรงนี้เราก็จะเจอป้าย เป็นภาษาไทยเยอะแยะมากมายค่ะ เดินไปพอเดินมาเราก็จะมาสะดุดตรงนี้เลยค่ะนี่ค่ะ เป็นตู้ขายขนมไทยค่ะ ซึ่งมีให้เลือกเยอะมากดู เลือกเอาเนาะใครอยากซื้ออะไรก็อุ้ยร้านนี้เขามีแหนมเนืองขายด้วยอ่ะโอ้ดูมะละกอทุกคนดูลูก
Oh, my Buddha. Oh, น่าสงสาร Somebody miss out.
บริเวณภายในร้านเขาก็จะขายพวกอาหารไทยเนาะอุ้ยเราจะเอานี้ไป เอาไปไว้ทำขนม One sec เอ๊ะทุเรียน มีทุเรียนขายด้วย โอ้ยเซน่าเจอทินแป๊บ lucky เฮลบอยให้เซเลน่าค่ะ เซเลน่าชอบมาก
I like the green one.
Yeah.
Look.
Good thinking.
Thai salad แต่ดีดี different
Oh, wow. You those cap off the rank?
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านตะวันแดงค่ะ ก็ขายพวกอาหารค่อนข้างเยอะเนาะส้มตำก็มี ลูกชิ้นทอดก็มีดูดู
Tell the lady what you want.
ปลานิลทอดก็มี เข้าไปดูในร้านนี้กัน โอ้อร่อยพี่เพื่อนเนี่ยไม่ขายด้วยถุงละสิบดอลค่ะ เดินไปเดินมาที่ Thai town เราก็มานั่งกันอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นร้านอาหารไทยเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร เราจะสั่งอาหาร take away สำหรับกลับบ้านเนาะเห็นไหมเมนูข้างหลังก็จะเป็นเมนูอาหารไทยทั้งนั้นเลย เราสั่งแล้วแล้วก็จะเอากลับบ้านกัน ระหว่างนั่งรออาหารเราก็พาทุกคนมาดูว่าเราได้อะไรมาจาก Market City เนาะอันนี้ลูกพลับสองลูกใหญ่ๆ เชอร์รี่ใหญ่เลยนี่ แล้วอันนี้เราได้มาจากร้านอาหารไทย เออไม่จากร้าน Thai town ที่ขายพวกขนมหวานเนาะก็จะมีมะม่วงกวน สับปะรดลูกเล็ก อ่าเฮบูบอยเป็นน้ำเฮบูบอยเซน่าชอบมาก แล้วก็ยาดมตาหงไทยเอาไปฝากแม่ย่า แล้วก็ทุเรียน หมูหยอง ไอ้นี่เราได้เมี่ยงคำมาด้วยนี่ ไม่เคยเจอเขาขายเมี่ยงคำอยู่ที่ราคาสิบสามดอลลาร์เอาไปไว้กินที่บ้านค่ะ ของอร่อยเราชอบมาก แหนมเนืองค่ะนี่ ชุดหนึ่ง เราไม่เคยกินแหนมเนืองสักทีตั้งแต่เกิดมาวันนี้เราจะเอาไปลองค่ะช็อปเสร็จกันแล้ว ออกจาก Thai town เสร็จแล้วก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ